สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ สองพันยี่สิบสอง เนาะมีข่าวอะไร เดี๋ยวมารอฟังอัปเดตกันนะครับ ก่อนจะไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ผมจะได้ติดตามข่าวสารของเชลซีได้ทันทีเลยเนาะหลังจากมีอัปเดตในช่องนะครับ โอเค วันนี้ข่าวเพียบเลยนะครับผมก็มีอะไรเดี๋ยวไปอ่ะไปรอฟังกันนะครับ โอเค เริ่มด้วยอ่ะอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เมื่อวานนะครับผมมีแข่งเอ่อยูฟ่าเนชั่นลีกเนาะก็เอ่ออังกฤษนะครับผมก็ไปเยือนอิตาลีเนาะแล้วก็แพ้มานะครับ หนึ่งศูนย์ เนาะก็เอ่อได้ประตูอิตาลีเนี่ยได้ประตูจากเอ่อเขาชื่อเจียจีโคโม รัสปาโดลีนะเป็นนักเตะของนาโปลีนะครับยิงได้ในนาทีที่ หกสิบแปดเนาะก็เอ่อทั้งทั้งเกมก็มีลูกเดียวเนาะทำอะไรกันไม่ได้ก็ หนึ่งศูนย์ นะครับผมแล้วก็เป็นความพ่ายแพ้ของอังกฤษนะครับทำให้อังกฤษเนี่ยตกชั้นเอ่อตกชั้นเนชั่นลีกเนาะก็ต้องไปไปเล่นกันที่ลีก B ต่อแล้วก็ค่อยกลับมาที่ลีกลีกใหญ่ลีก A ต่อนะครับก็สถิติเมื่อวานนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูกรุ๊ปให้ดูกรุ๊ปก่อนตอนนี้กลายเป็นว่าฮังการีนะครับขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งเนาะแล้วก็อิตาลีนะครับผมอังกฤษเนี่ยจริงๆเนี่ยเหลือแข่งกับเหลือแข่งกับเยอรมันอีกนัดหนึ่งเนาะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับได้แค่สองแต้มนะก็ก็แพ้ไปแล้วก็ตกชั้นไปอย่างที่บอกนะก็เอ่อเยอรมันก็อาจจะไปลุ้นไปลุ้นไปลุ้นกันเนาะว่าจะได้เป็นที่สองต่อจากอิตาลีหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอิตาลีที่เข้ารอบไปนะครับโอเคเอ่อมีสถิติมาเล่าให้ฟังด้วยเนาะก็เอ่ออังกฤษนะครับเอ่อไม่ชนะใครนะไม่ยิงใครไม่ได้ยิงใครไม่ได้มาสี่ร้อยนาทีแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ชนะใครติดต่อกันเนี่ยห้านัดเอ่อเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่เนาะก็ค่อนข้างวิกฤตนะครับผมการการเรียกตัวของเซาเกตก็เป็นอะไรที่กังขาเนาะแฮร์รี่แม็กควายตัวสำรองของแมนยูก็ถูกเรียกติดทีมชาติทั้งทั้งที่ซานโชแล้วก็แรชฟอร์ดไม่ไม่ติดนะทั้งทั้งที่ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็เมื่อวานวิงแบ็กซ้ายก็เอาบูกาโยซาก้าไปเล่นนะก็ไม่มีชื่อของเบนชิเวลเนาะที่เอ่อยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะก็ทำผลงานได้ดีแต่ไม่ถูกเรียกไม่ไม่ถูกเอ่อเล่นในตำแหน่งนั้นนะครับผมก็ เอ่อเป็นสัญญาณเป็นสัญญาณว่าแบบเอ๊ะหรือเขาเขามีปัญหาในการทำทีมหรือเปล่าเนาะก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเอ่อ เอฟ เอ ของอังกฤษนะครับสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยก็มองไปที่แกรแฮมพอตเตอร์ด้วยนะว่าแบบเออถ้าสมมติว่า ถ้าสมมุติว่าเซาเกตเนี่ยไม่โอเคผลงานไม่โอเคหรือว่าเขาตัดสินใจไม่ต่อสัญญาเนี่ยก็ เอฟ เอ ของอังกฤษเนี่ยก็มองพอตเตอร์ไว้เหมือนกันนะแล้วก็มีข่าวบางๆนะมีข่าวบางๆว่า ถ้าสมมุติว่าเซาเกตไม่โอเคเนี่ยอาจจะเป็นทูเคิลก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันแต่คิดว่าคิดว่าไม่น่าเป็นอย่างนั้นไม่ไม่น่าเป็นไปได้นะคิดว่าทูเคิลน่าจะไปเอ่อลีกเยอรมันมากกว่านะครับอ่ะ มีสถิติ มาฝากด้วยเนาะอ่ะของทีมผู้ชนะนะครับผมอ่ากัปตันจอจอจี้ของเรานะครับ ก็นัดเมื่อวานนะ สะบัดบอลไปทั้งหมดห้าสิบสามครั้งเนาะผ่านบอลสามสิบเจ็ดครั้ง ผ่านบอลสำเร็จนะครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะโอเคผ่านบอลยาวสำเร็จสี่ครั้งจากห้าครั้งเนาะแล้วก็ สร้างสรรค์โอกาสได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ดวลชนะสี่ครั้งด้วยนี่เออแล้วก็เลี้ยงผ่านสำเร็จหนึ่งครั้งนะครับได้ฟาวล์หนึ่งครั้งเคลียร์บอลสองครั้งเข้าปะทะชนะสามครั้งเนาะก็ ทำให้เห็นว่าเออเขาเขาไม่ได้ไม่ได้ฟอร์มตกนะแต่ก็ อาจจะเขาเรียกอะไรนะเอ่อจังหวะละกันจังหวะอาจจะไม่ดีนะเพราะถ้าที่ดูเนี่ยเล่นกับอิตาลีมีมีคน cover เขาเขาก็ยังเล่นในอยู่ในจุดที่ เอ่อไว้วางใจได้สำหรับทีมชาติอิตาลีนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าหลังจากเนชั่นลีกผ่านไปแล้วกลับมาที่กลับมาที่ทีมเนี่ยกลับมาที่สโมสรเนี่ยจะผลงานดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ โอเค อ่ะมี สถิติของเจ้าหนูลิสเจมมาฝากนะครับผมก็ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะมึงเปลี่ยนสีผมทุกนัดเลยอ่ะ <laughs> กูเสียวอ่ะกูเสียวอ่ะเจม ไปเหมือนปอกบาหรือเปล่า <laughs> อ่ะสถิติก็ดุเหมือนกันนะเจมเมื่อวานนะครับผม ก็เอ่อเลี้ยงผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อวานดวลกลางอากาศชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าปะทะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านบอลสำเร็จ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าจอร์จินโญ่อีกมึง โอเคแล้วก็สัมผัสบอลแปดสิบครั้งนะครับผมครอสบอลสำเร็จห้าครั้งเนาะแล้วก็ เอ่อ key pass สามครั้งนะครับผมแล้วก็ผ่านบอลยาวสำเร็จสองครั้ง นี่ เออ อยู่ในช่วงกำลังขาขึ้นนะเมื่อวาน เมื่อวานมีรูปมีรูปของริสเจมกับแทมมี่นะครับผมเอ่อจากจากค่ายจากแคมป์มานะแล้วก็ใน Twitter มั้งถ้าจำไม่ผิดนะก็ด็อกบาร์นะเขียนแบบเขียนคอมเมนต์ว่าแบบว่า เออแบบกองหน้าในใจฉัน <laughs> ไปสับพยอกไปสับพยอกริสเจมส์ซะแล้วแบบเออทำผลงานได้ดีนะยิงประตูได้ต่อเนื่องก็เป็นกองหน้าในดวงใจคู่กับแทมมี่ไปนะครับ โอเค อ่านั่นก็เป็นทั้งหมดของ Nation League นะครับผ่านไปนะ โอเคคราวนี้มาถึงประเด็นประเด็นร้อนกันหน่อยละกันนะครับ เมื่อวาน เอ่อมีรายงานจาก เอ่อเทเลกราฟนะครับผมอันนี้เป็น เขาชื่อทอมมอร์แกนนะครับผมเป็น จากเทเลกราฟเนาะก็เขาบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมจ่ายเตรียมจ่ายเงินเตรียมจ่ายเงินภาษีตั้งแต่สมัยของเสี่ยหมีนะครับผมเออเขาบอกว่าเกือบร้อยล้านปอนด์นะเกือบร้อยล้านปอนด์ที่ที่ยังค้างจ่ายอยู่นะครับผมก็ผมสรุปสั้นๆมาให้เนาะก็คือ เขาบอกว่าเหตุผลที่ยังไม่จ่ายเนี่ยเพราะว่ามันเป็น มันเป็นมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนจะคว่ำบาตรนะครับแล้วก็พอถูกคว่ำบาตรไปเนี่ยมันก็ มันก็โหวงอ่ะมาใช้คำนี้แล้วกันมันก็มันก็แบบลอยๆอยู่อ่ะเออแบบ ยังยังหาคนมารับผิดชอบในส่วนนี้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ มันเป็นในจังหวะที่กำลังประมูลซื้อเชลซีกันอยู่ด้วยเนาะแล้วรัฐบาลเนี่ยก็เลยยกเว้นเงินก้อนนี้ไว้ก่อนชั่วคราวนะครับก็เออพอเพราะอะไรเพราะว่าอยากให้การซื้อขายสโมสรเนี่ยมันจบลงได้เร็วที่สุดนะครับผมก็ เออมีเหตุผลหนึ่งที่รองรับก็คือว่านี่ก็ไม่เป็นการผิดกฎของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ ยูฟ่านะครับผมเพราะว่า มีการมีการแจ้งให้ทราบไว้ก่อนแล้วเนาะของเงินก้อนนี้นะครับผมก็ เออเนี่ยแต่ตอนเนี้ย ทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับผมก็ รัฐบาลเนี่ยก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นมึงมึงจ่ายด้วย มึงจ่ายด้วยนะครับผมก็เอ่อพอทุกอย่างมันเริ่ม settle มันเริ่มเข้าที่เข้าทางนะก็อ่ะโอเคก็บิลเนี้ยก็เลยถูกถูกเรียกเก็บไปที่สโมสรนะครับผมก็ เอ่อก็รีบจ่ายนะครับถ้าถ้าไม่จ่ายเนี่ยเอ่อจะเป็นปัญหาละอันเนี้ยจะเป็นปัญหานะก็ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมก็มันเป็นหนี้ที่มันเป็นเงินที่อ่ารู้ว่าต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับก็ เอ่อไม่ไม่มีอะไรต้องกังวลไม่ผิดกฎอยู่แล้วนะครับ มาเล่าให้ฟังแบบสั้นๆนะสรุปให้ฟังเขียนเขาเขียนยาวมากเลยดูดิ แบบโอ้โหต้องมานั่งเราสับแต่ละอันแม่ง เขียนยาวอ่ะเออก็ต้องมาเออใช้เวลาแปลประมาณหนึ่งนะครับ โอเคมีมีความเห็นอะไรเรื่องนี้ก็มาแชร์กันได้นะโอเค อ่ะไปต่อนะครับผมมีข่าวนะครับเอ่อจากคอริเดคอริเดเล่เดโรสปอร์ตนะครับผมของอิตาลีเนาะบอกว่ามี มีข่าวรายงานว่ามูรินโญ่เนี่ยให้ความสนใจจะยืมชาโลบานะไปในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับผมยืมตัวไปเล่นกองหลังให้หน่อยนะเอาไปปั้นให้หน่อยเอาไปปั้นให้หน่อยก็ เดี๋ยวมาเราดูกันเนาะว่า เอ่อชาโลบาเนี่ยอยู่ในแผนของพอตเตอร์หรือเชลซีหรือเปล่าเนาะหรือว่าแบบเออจะมองว่าแบบเฮ้ยเอาไปปล่อยยืมที่อิตาลีดูนะครับอาจจะไปเล่นคู่กับสมอลลิงนะครับผมแล้วก็อยู่ในทีมเดียวกับแทมมี่อับราฮัมเนาะโอเค อ่าแล้วก็มีข่าวจาก มีอัปเดตจากมิลานนะครับผมอันนี้สื่อจากอิตาลีเหมือนกันนะก็เอ่อสองตัวเจ็บนะครับผมเอ่อเตโอเตโอเอร์นันเดสนะครับผมแล้วก็ไมค์เมยองนะก็ถอนทีมชาติไปนะครับผมก็มีอาการบาดเจ็บเนาะแล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้เจอกับเชลซีหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าของ เอ่อ ของเตโอเตโอนะเออมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อขาขวานะครับผมแล้วก็ต้องกลับไปเช็คเนาะแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะได้เจอยูเว่กับเชลซีหรือเปล่าเนาะส่วนของไมค์เมยองเนี่ย น่าจะพลาดน่าจะพลาด กับเออเชลซี ค่อนข้างแน่นอนในนัดแรกนะครับผมเพราะว่าเออมีอาการบาดเจ็บนะแล้วก็กลับมากลับไปที่มิลานในช่วงบ่ายเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็ อ่ะมาลองดูกันนะมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับกับสองแข้งของมิลานนะ โอเคแล้วก็มีข่าวบางๆมาให้นะครับผมอันนี้ตีเป็นลือไปเลยนะครับอันนี้มาจากเอ่อ ninety min นะครับผมก็บอกว่าเชลซีเนี่ย เอ่อยินดีที่จะโน้มน้าวมอนชี่นะครับของเซบีย่านะดอฟของเซบีย่านะมาเป็นผู้อำนวยการในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผม เอาจริงๆเลยเนี่ย ถ้าได้มา ผมโอเคนะ แบบเออความเขี้ยวความเก๋า เอาจริงๆเนี่ย ถ้าถ้ามองถ้ามองแบบเป็นกลางเนี่ยการที่เราได้กุนเด้เมื่อช้าเมื่อเออตลาดนู้นนะครับตลาดนู้นที่เออแบบเขาเขาแบบเล่นแง่กับเราเนาะ ก็ตลาดเนี่ยที่เขาปั่นจน เอ่อต้องใช้คำว่าไงเขาปั่นเขาปั่นจนอ่าสุดท้าย ก็มีกระแสขึ้นมานะของกุนเด้นะครับผมเออจนทำให้อ่าสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะแต่ผมว่าเขาก็ประสบความสำเร็จนะในในในดีลของกุนเด้นะครับก็ขายในราคาที่ดีที่สุดได้เนาะก็ เออ จะมองว่าอ่าต้องพูดว่าจะมองว่าแบบเออเขาปั่นหรือเปล่าก็อาจจะไม่ใช่นะเขาบอกว่าก็เชลซีเนี่ยก็เป็นคนถอนไปเองด้วยเหมือนกันนะในดีลของกุนเด้นะครับก็แต่ที่บอกถ้าถ้าได้มาจริงๆ ก็ย้ำนะลือลืออ่ะแต่ แต่ก็คิดว่าคิดว่าถ้าได้มาจริงๆเนี่ยผมว่าก็ก็โอเคนะเก๋าแล้วก็แล้วก็สเกลนักเตะได้ด้วยนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็หนักไปทางพอมิเชลเนาะเหมือนเดิมนะครับผมโอเคแล้วนั่นก็ เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับก็ก็จากกันไปเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับคิดเห็นยังไงนะครับผมทั้งเรื่องของอังกฤษที่ตกชั้นนะครับเนชั่นลีกนะแล้วก็เรื่องของการจ่ายการจ่ายหนี้การจ่ายภาษีนะครับผมหรือว่าเรื่องตัวเจ็บของมิลานทั้งสองตัวนะแล้วก็ชาโลบาด้วยแล้วก็มอนชี่ด้วยอ่ะมีมีความเห็นยังไงมาพิมพ์คุยกันได้นะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกนะรอฟังความเห็นของทุกคนอยู่นะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ บาย